สบายดี ตอนนี้ก็มาเล่น เที่ยวทะเลเด้อแหลมแม่พิมพ์บ่ เนี่ยนางคิง <laughs> พายาตาปูแหลมมา กินข้าวมาเลี้ยงข้าว หาดทรายเล อากาศ แดดแดด อากาศแดดร้อน เบิ่งทะเล ไปลงไปเบิ่ง น้ำทะเล แต่แม่หมอนบ่อาบเด้อน้ำทะเลนี่เด้อเค็มเด้อ บ่มัก บ่มักหลาย สะออนอยู่ดอกเบิ่งน้ำใสคัก สดสวย งาม โอ้เกาะอันนั้นคักกะเลยผมอยู่มันไกลๆพุ่น แต่อาบได้ก็ตัวเหนียวเค็ม แม่หมอนบ่มักต้องได้ขึ้นไปจ้างอาบน้ำต่างหาก โว้ย ไม่ยังอะนะ ป้า ฮะ ไม่ยังดังตุ้มๆไปเมื่อกี้นี่ ยาตา
สวัสดีจ้า พากันมาเที่ยวพี่น้อง
กันมาเที่ยว
ลูกชายลูกสาวพามาเที่ยว
พาเพิ่นมาเลี้ยงข้าว
เลี้ยงข้าวกินข้าวกัน
เลี้ยงข้าวกัน
มานั่นขอนั่น
เฮ้ยนั่งอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ สบายดีสบายดี
สวัสดีครับ
<laughs> เออสบายดี
มื้อนี้มื้อนี้เจ้าในครัวมั่วทะเลพี่น้อง
บ่นึกบ่พันว่าสิมาฮอดพี่นะ
แล้วไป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 
แม่นครับ
โพดอันนี้ได้คิดคน
ไปใส่ ก้อนป้าข้างนอก
เว้าอยู่เฮือนว่าบ่ได้ฮอดพี่ได้ สุดท้ายมาฮอด
ไผสิบอก บ่แม่นสิอยากให้ฮู้จัก
<laughs> สุด
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ ฮะคัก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  บรรยากาศหาดทรายเล เรื่องพลังพี่น้อง ย่างตามหาดทรายเล <laughs> ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
ที่สนใจไป
เขาไม่ได้สนครับเขาคือเรื่องน้ำเขาเนาะ
น้ำใส่นี่ให้ปูเนี่ย
อันนี้เนี่ยก็ได้ยำอันนี้มาได้ยำปลาหมึกเด้อพี่น้อง
ชนแก้วกับหลาน เอาขวดน้ำมานะเออ
ยังรอถ่าอีกยังบ่แล้ว
เอ้มันชีพน้ำขวดไหนเอี้ย
มาเบิ้งร้านคอยเบิ้งเด้อสิเสิร์ฟน้ำให้เบิ่งนะเด้อพี่น้อง
No ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่โอ้ยไม่ใช่
เอาน้ำเปล่าไปกิน
โอ้
น้ำเป๊ปซี่นี่ต้องไปกินเอง
น้ำเป๊ปซี่กูให้ไอ้
ห่วงเอาห่วงไปกิน
เออ เออ
โนไม่ใช่ไอ้ที่เอาอันนี้ไอ้ที่เอาเป๊ปซี่มาให้
เย็นน้ำเปล่า เอออ่ะปิดไว้
ไอ้กินน้ำ
อ๋อเป๊ปซี่อีก
บ้านี้
ห่วงเป๊ปซี่โน
เดียว
เสิร์ฟน้
ไม่ใช่มันสิเบิดแต่เด้ใส่ยังน้อยหนึ่ง
เออ เออ
เบิดเอาใหม่ลูก
อ๋อน้ำเปล่าไว้
เออ
ตอนนี้ได้บ้านี้ได้เอาเย็นให้อีกนี่เป๊ปซี่เย็นใช่นี่
มันก็เอาใหม่ ค่ะอันนี้
เย็นบ้างเป๊ปซี่เอา
เอาเป๊ปซี่ให้คุณยายด้วย
มันไม่มีอันที่ซนเลย เออ โอ้
เอ
นผู้จักซนโอ
อ ทั้งเจ้าของมันเอาเป๊ปซี่
้ย เจ้าของเป๊ปซี่มูละให้กินน้ำเปล่าซน
โนไม่ใช่ให้กินน้ำเปล่าแม่
ป้า
ทีมัน
ตุมานาข่อย
ขี้ทีแท้
โอ้
ๆ ให้ปู่กินข้าวข้าวผัด
เขาพัดมาแล้ว แต่เขาพัดมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาแม่ตักให้มา
ตักให้เนี่ยตักให้เนี่ย
มาพี่น้องเอาป้อนเอา
ป้อนอีกป้อนอีก
อาปา
อ้าปาก
เอ้
โอ้
ยขอบคุณ
คือสิแพงไร
ยมัน
ครับ
เนาะคือสิแพงปู่ไรเนาะ
เบิ่งหลานข่อยพี่น้องเอ้ย
อยู่เก่งมาก เก่งมาก
เก่งมากเออเก่งมาก
ใครเก่งมานาเหรอ
เออเก่งมากเพื่อนนะ
เก่งมากเอ้ยจุ๊บอีกจุ๊บปากอีก
บ่
พอชนแก้วหน่อยเร็ว
มา
ชนแก้ว
เก่ง
กินด้วย
ชนแก้วกับปูนะ
มากอ่ะสนแก้วสนแก้ว
ชนแก้วชนแก้วกับปู่
สนแก้ว อ้ำ เก่งมากเก่งมาก
เป๊ปซี่กับห่วงกินผู้เดียว
อ้าปากเพิ่นอ้าปาก
เฮ้ยป้อนแม่หน่อย
เอาป้อนแม่ที่ป้อนแม่เร็ว
ป้อนแม่หน่อย
เอาป้อนแม่ป้อนแม่ป้อนแม่
อ่ะป้อนแม่ป่ะเนี่ยเอา
เอาป้อนแม่ดู
อ้าปาก
เอา
ห่าน
รู้เรื่อง
พังเอาพี่น้องเอ้ยร้านข่อยหันว่าร้านข่อยว่าบ่เป็นน่ะพังเอาเด้อ
อาปาก
อ้าปากพังเอาก็
เอา มาให้ปู่หำเด้อ
ใจตนเนาะ
อืม
ใจตนร้านข่อยเว้ากับบ้าบ่ร้านข่อยเว้าบ่เป็น
ว่าเป็นอยู่ยังบ่ของ
อ้าปากก็ซ้ำนั่นแหละเฮ็ดได้ซะ
นี่ฟ้านี่นี่ฟ้านี่
นี่ได้ซะชนชนบ่ชนแก้วไว้จะว่าชนชน
เอาไหมนี่
ว่าโอ้โห
เก่งมากโอ้ยเก่งมาก
น่าเก่งมา กงาน โอ
ขอบคุณค่ะขอบ้คุณค่ะก่อน
ยหลานขอเขาเก่ง ขอบคุณค่ะ
มันติดตั้งกัน
อ่ะป้อนเนี่ย อ้ำเว้ยเก่งหลายเก่งหลาย
เก่งใช่ไหม
เก่งเก่งอีหลาเก่งหลาย
เอา
อ้ำเว้ย
พูดมาจากขี้เรือผม ทำนี่พอไว้
เก่ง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 อ่ะป้อนอีกแล้วป้อนอีกแล้ว
ำแล้ว
อ้ำ เก่งจังเก่งจัง
ลูกหลานผมเก่งป่านนี้ไปว่าไปเห็น
ตบมือส้มเซยตบมือส้มเซยอีหล่ะ
จัดการ
ปวดโป้
มา ร้านข่อยเป็นตาแพงพี่น้องเอ้ยผู้เว้าให้ร้านข่อยนะคือบ่เบิ่งแน่นี่เด้อเห็นนะบ่บาทนี่ถ่ายให้เบิ่งนี่
รอเมนู
มันเลยจบแท้
ถ่ายไว้ให้ปู่เบิ่ง
หู้แท้ร้านข่อยนะ
ตอบน้ำยา
เออก็
ตัวเองก็กินด้วยลูกกิน
ปูเห็นเพิ่นวาดรูปปูก็พอใจ
อ้าปากป้อนพ่อบาดนี่
มันดีใจแล้ว
บอ
หมูตัวมันดีใจกันแล้ว
เขาไปเรื่องไง
อ้าปากป้อนพ่อ
โอ้ยว่าแล้วเดี๋ยวมีจับข้อแล้วลูก
เอา ป้อน โอ้ยมันหลายพอไปซับเอายังกว่านั้น
มาแล้วบอลเป็นสอง
ไม่เอาค่ะ
เอาเสิร์ฟน้ำแล้วมาหน้าเสิร์ฟน้ำให้ยายพี่น้อง
โอ้ให้น้อยเดียวนะแม่
เพิ่ม เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกใส่ให้มันเต็ม
เอาอีก
เออกี่ทีใช่ป่ะ เออโอเค
เออโอเค
เอานี่ฟ้าปิด
เก่งมาก
ความรู้สึกยังแบบว่า
เก่งมากเก่งมาก
อยากหัวน้ำโคกเป็นนะอย่างน้อย อ๋อมนุษย์ตะเสียเดี๋ยวปูมาพี่น้อง
ตำยังบ่ตำปูม่า
ปูมาคุณแม่
ตำไทยตำปูมา
ตำปูม่ามาแล้วเด้อ
เดี๋ยวขอมุมนี้ก่อนเด้อพี่น้อง
ตำปูม่ายามนี่
เนาะ
อาหารมาแล้วกิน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 
ถ้าจะเอามุมไหนเถอะ เอาทุกคนทุกคนยกมือให้นะครับปูฟ้าเลยพ่อนั่งเดี๋ยวพ่อถ่ายในคลิปให้มานาก่อน
กินเลย อ่ะกินกินกินนางขิง กินรถ
เนี่ย
กล้องตัวหนึ่งบ่ได้นั่น
แม่มน
บ่ได้เอามา
เอาลูกไปนะพ่อถือถ่ายให้
อ๋อเจ้าบ่นั่งก็วนคือเก่าแล้วมันจะให้นั่ง
กิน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 อ่ะ
เ
โอ้ยหลาน
มาเลย
ห็นแก้วปูวันนี้นั่นพี่น้องเลย
มากินข้าวผัด กินข้าวผัดพี่น้อง
นี่แหละธรรมชาติของแท้เลย
กินข้าวผัด
เออมุมนี้มันแจ้ง
มานาเก่งเลยมานาร้านข่อยพี่น้องเอ้ย
ของแท้ของแท้ของแท้ เห็นว่าเห็นแก้วกูกลางวางไอ้อ้าปากแกมัน กัดกูจะนอนอยู่ว่า
แต่เมนูมันก็ขั้นในมากมันพี่น้องก็มากเขาเดียว
กินกิน
กินข้าว
หลานกูสุดยอดเลย
มากินได้ใครกินตำปูม่านี่ก็ไม่ได้กินได้
เออเดี๋ยวพ่อกินเองเดี๋ยวพ่อกินแต่ว่าพ่อ ให้
ป้า
นาให้เบิ่งหลายๆมุมก่อน
เอาชนแก้ว ชนแก้วออกมาไม่มา
งาม
กินกินกิน
ชนแก้วชนแก้ว
ได้มาน้ำพอมีโอกาส
หลานกูบนธรรมดาเด้อเนี่ย
ปูแหลมน้ำ
เอา
นี่
มีความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่าง
เป็นอะไรสลัดขึ้นบ่
โอเค
เบิ่งเด้อไปหันมาทางนี้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ยน้ำมือสลาดแล้ว
หันมาทางนี้แล้ว ปลากันหันมาทางนี้นะพุ่นน่ะเห็นบ่
ผู้ทำนี่ยังเสียได้แหละ
มันเหลี่ยมตาไปหมดเลยพี่น้องก็สิเหลี่ยมตา
อ้าปาก ป้อนข้าวปูเลยอ้าปาก
ในพวกเนี่ย
เก่งแท้ ร้านข่อย
เนี่ยปลา
มืดตึ๊บ
มืดตึ๊บเหลี่ยมแห้ง
มันเหลี่ยมมัน
กิโลไม่ต้องกินน้ำพ่อเดี๋ยวพ่อจัดการเองเดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปให้ก่อน
ข้างมันเลย
เอ้ยแม่มอนตัวนั้นครับ ลิลลี่ เจ้าจะสิ่งตัวน้อยเพิ่งตำปูมาหน้าเด้อ
กินนะแม่
เราหยอกหลานเด้อพี่น้องแนวมากคนด้วยกันเด้อ
เอาจานมาแล้วสิเอาให้
แล้วก็
คนมากตำปูมาคือกันเราหยอกหลาน
ก็ยกพวกนี้เป็น
ครับอาจารย์เงินเชิญ
เอาตัดให้เพิ่นเนี่ย
เอา
อ้าวไปพอ
เอา
อ๋อเสียงขึ้นทะเลครับ โอ้ยหอมคล้ายๆก็เพิ่นทอดปลาเลยแม่
ผสมทอดปลา
โอ้ก็ยอมแม่
ขึ้นไปได้
เออแห้งกินแล้วพ่อเอามาดิตั้งกล้อง
คุณแม่คุณแม่
มันเยอะจังพวก
มานาน่ะกินข้าวสิ
ตั้งไว้เสียง ตั้งไว้ก็เลี้ยวเบิ้ง
เออนั่นนั่น
นาน
อันนั้นมันอันนี้บ่นะฮะ
มันก็ขวบ
ขึ้นน้ำปลาเลย
กินข้าวผัดบ่
มันมีผักบัวให้เนาะ ตัดหัวหอมบัวแซ่บ
ของตั้งห้องกันจริง
ตาตั้งกล้องน้ำมุ่น
คนสวยกินข้าวเลยคนสวยน่ะ
กล้องน้ำ
เป็นจะป้อนหมูตัวเองบ่กินบ่
คุณจะได้กินนมบดตะกล่องนะคะ
มาสองของ
เวลากู บนก่อนมูนั่นผู้นี้
เอาอะไร เอาน้ำเหรอเขาจะเอาน้ำไปให้ปู่เหรอคะ
สวัสดีครับพี่น้องเอา อันนั้นไปปูว่า
เอาเพราะ
กินไม่ยากจะไปกินแต่ปูดีกว่าเนี่ย
เจ้านำให้ปู
จะน่าไปปูว่า
บริการแต่ปูเนาะ บทุกคนบริการแต่ปูผู้เดียว เกินไปโพดสะดอก อันนี้ผัดผักเด่น
ปู
ลงต้องแห้งได้แล้วแหละ
โอ้ปูมีน้ำต้นแก้วเพิ่น
อืมผัดผัก
มาพี่น้องมา
เอาข้าวเปล่าเด้อเด้อขอข้าวเปล่ามาก่อนค่ะ
พ่อครับพ่อ
ผัดผักพี่น้อง
หานี
อื่มอะไร
เอาปูให้มาตักผัดผักไปไง
หา
อะไรเอาอะไรฝาเอาฝา
ผัดผักเอาไหม
มาพี่น้องมา
มันตัก
บ่เห็นหน้า
ครับนี่ของแท้ พ่อช่วงนี้จะไปกินอันนี้เป็นเนื้อเนาะ
สีขาว
เอากินก็หมด
เสียคะ
มีหลายๆเลยแม่ เฮ็ด
บ่เผ็ดผัดผัก
กินโลดให้มันกิน
ผัดผักยังสิไปเผ็ด
พี่น้อง แซ่บมันลีเนาะ
เขาบ่ได้ใส่หมักเผ็ดแต่ว่า
บ่ผัดผัก
ผัดผักซื่อๆผัดผักทะเลนี่
ผัดผักทะเล
มันพักนี่มัน
กินผักนี่วิตามินเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
ผิด
ดูมัน
วิตามินกินผักเพื่อวิตามิน
ไม่ใช่ไม่
มาบ่อยพอนั่งน้ำบอก
น้ำออกก็ไปนั่ง
อ๋อ
น้ำออกได้ยินบ่
อืม
<laughs> อย่าบอก
อืม
วันนึงบอกพ่อนั่งลงเนาะพ่อเนาะ
นั่งก็นั่งมองเจ้า
อืมของบอลไผบอลมัน
เออน้ำออกได้ยินบ่บอก
เอาอะไรครับ หนูจะเอาอะไร
<laughs>
มันกินได้น้ำ
มันพอแสงนั่นก็ เกิดตะเวนมัน
ของแก้ว
ต้นแก้ว
เข้า
ครับ ต้นแก้วจะกันปวดแล้ว
มันใหญ่หมดปี
ทำไมกินข้าวลูก ข้าว
มันแรงจอบปลากับปู
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะแล้ว
เด็กบ่จอบเอามันค่ะ
เลิกเครื่องขึ้นปะ
เอามันยำนี่มา
ให้น้ำมันลง
อืม
น้ำลง
ไหนมาไปนั่งดีๆไป
มันเสียวได้แต่น้ำ
เออแล้วก็คั่ว
น้ำลงกลางคืนบะ
เบิ้ง
ลงกลางคืน
เที่ยงคืน
นี่เอา
จอบปลา
เออเที่ยงคืน
พ่อหวานแฮสักสองสามรอบก็พอแล้ว
น้ำ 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 น้ำ
น้ำอะไร
น้ำ
โอ้ยเอามัน คือกันนะ
นะยังบ่
เสียฟู
กินอันนี้ยังไงเออได้
หมดเนาะสั่ง มันสั่งหลายเลย
เอาละบดก็ตั้งนี่แหละ เราจะกินกระสีกินอ่ะ
ปลากระพงบ่
ปลากระพงทอดน้ำปลา
เออ
พี่น้อง
มาทีละอย่างทีละอย่างกับข้าวเยอะแยะพี่น้องเอ้ยซ้ำสิ
กินนะพ่อ
เกี่ยวรัดน่ะ
กินอืม
มันก็เป็นพันขวบ
กินกินกิน
กินมา
อ้าจนเอื้อมแม่มอนก็จนเอื้อม
ปลากระพงเด้อพี่น้อง ปลากระพงเอากินแบบนี้
มากินน้ำกันเด้อ
ตัวจะไว้กินก็
FC มาทุกผู้ทุกคน มามาแซ่บๆน้ำกัน
ไปใส่นอก
ครับ
ผัดผักแซ่บๆ
ตั้งง่ายๆเนี่ย
เผ็ด พอกินยังว่าเผ็ด เออ กินแจ่วอันนี้เผ็ด กินแจ่วอันนี้เผ็ด แต่แซ่บปลา
มันมืดครับ
เออ ได้ อ้ายเห็นไปก่อน กินแล้วครับ
คลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ
มันมืดไอ้เพชร
มากินข้าวบรรยากาศ
เออ ได้ดูพอกินขนมกิน
หาดชายเล โอเค พี่น้อง บาย
ครับ พี่น้อง
ขอบคุณค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ